เห็นใช่ว่าเห็นขึ้นรถอยู่
สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ทายเลยดิบัดนี้ครับ
ครับ
ครับขออนุญาต
ะ
ผมสวัสดีครับขอ
ทายเลยเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ
ครับพอดีมื้อนี้นำเงิน
อนุญาตครับ
2,500 นะครับซึ่ง FC เพิ่นกะ ได้ฝากมากับทั้ง บุญพาโชคเนาะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านรายชื่อในเด้อแม่เด้อ คุณนก500คุณแม่วงเดือน พรหมรินทร์ 1,000 บาทแม่ไล่500คุณอานันต์นวลน้อย คุณจตุพร คุณวัชรา นวลน้อยคุณน้ำฝนนวลน้อยคุณสมหวัง ทองหม่อมอันนี้ ห้าท่านนี่ก็500เนาะร่วมกันแล้วเป็น 2,500 ครับ ขออนุญาตมอบให้ แม่หอมด้วยเนาะครับเฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นร่วมกันกับแม่หอมครับ
ค่ะสาธุสาธุเด้อ FC ที่ฝาก เงินมารวมทำบุญนำในครั้งนี้ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนเด้อสาธุสาธุ
สาธุ อันนี้ก็คือต้นเงินนะครับที่เตรียมไป
ค่ะ ไปวัด
วัดไปวันที่เท่าไหร่แม่
วัดโพ วัดโพธิชัยบ้านเต่าไหไปมื้ออื่น
โอ้ไปมื้ออื่นบ่
ค่ะไปมื้ออื่นค่ะ
ไปบ้านเต้าไหบ่ครับมื้อ
ค่ะวัดโนนจำปาถวายเพิ่นแล้วค่ะ
โอ้วัดโนนจำปาถวายแล้ว
ค่ะถวายแล้วเพิ่นสิเทพื้นเพิ่นนั่นว่างอันนั้นไว้แล้วว่างพื้นอีหยังไว้แล้วนะ
ครับผม
นี่ล่ะ
มื้อไป
อันนี้คือวัดโพชัยบ้านเต่าไห
โอ้วัดโพชัยบ้านเตาไห
นี่ล่ะอำเภอเพ็ญเด้เนาะ
ทางอำเภอเพ็ญ
ครับครับครับแม่นครับ
อำเภอเพ็ญนี่ล่ะค่ะ
ทางออกบ้าน
บ้านเตาไหอำเภอเพ็ญ
ค่ะค่ะแม่นค่ะพอดี
นี่พอดีเลย
อืม
ก็ อันว่าสิไปถวายเพิ่นนั่นล่ะมื้ออื่น
ครับผม
ค่ะพวก FC เพิ่นรวมทำบุญนำนั่นล่ะฝากมารวมทำบุญนำ
ครับผม
ปู่ก็ว่าแบ่งไปวัดไปว่านำสร้างพญานาคนำจังซี่ล่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
พญานาคก็สิเริ่มสร้างแล้วล่ะค่ะเริ่มแล้ว
โอ้กันยังบ่เริ่มแม่นบ่แม่ตอนนี้
สิ้นเดือน ค่ะเริ่มสิ้นเดือนเพราะว่ารอสร้าง
อืม
ครับ
มัดจำอีหยังกันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วล่ะเพียงแต่ว่า
ครับผม
เพิ่นขอเก็บงานซะก่อนงานเก่าเพิ่นบ่ทันแล้วจังซี่นะ
ครับผม ครับผม
เพิ่นขอเก็บงานซะก่อนว่าซั่นว่า
อืม
อันมื้อเช้านี้เนาะเพิ่นก็ว่ามีคนนั่นอันว่าอยากตัดสูทให้แม่ครู <laughs> ปู่ว่าพ่อสิตัดเอาแล้วพ่อสิสั่งเอาแล้วมันจังสิได้ผู้อื่นสั่งบ่ได้ดอก
โอ
แม่ส้มพรมาเว้าหยอก มากอดมาปัวอันวัดเบิ่งแล้วโอ้ยวัดได้ยังไดรอบแอวพ่ออัน272หมดแล้ว <laughs> รอบแอวใหญ่หลายซั่นปู่ว่าพ่อสิสั่งดอก
<laughs> อ่ะ ฟังเด้อ 272ครับพ่อพี่น้อง
272ครับ
272 272ว่าซั่นละว่า
เออ เออ 272
รอบแอวพ่อใหญ่ก็ดอว่าซั่นละว่า
ครับ
อันพ่อสิสั่งเอาดอกผู้อื่นเฮ็ดบ่ได้สั่งบ่ได้ดอกนอกจากพ่อจังสั่งได้แล้วว่า
ครับอืม
แม่สมพรเพิ่นเว้าหยอกหั่นนะเพิ่นมาเพิ่น
อืม
พอเดี๋ยววัดก่อนวัดรอบแอวก่อนว่าซั่นละว่าแล้วรอบแอวพ่อตั้งว่า272พุ่นละว่า
ครับ
272นะครับ
นั่นแหละ
ครับ
ครับ
ก็มีช่วงหนึ่งที่ลูกชายสกรีนเสื้อมาเนาะสายบุญปู่ชีพขาวจั่งซี้นะก็เลยเอาขึ้นมาสวด
ครับ อืม
ลูกชายก็เลยว่าปู่ก็เลยว่าเอาไม่พอสวดเป็นหยังคือบ่แต่งค่ายมาก็ใส่ค่ายซะตัวบ่ใส่ค่ายมาสิขังว่าเลยว่า
อืม
<laughs> ค่ายเท่าใดล่ะปู่72บาทว่าซั่น
เอ้า
อืมก็
คือลงตัวแต่
ค่ะบัดนี้ลูกชายเลยเอาเงินใบลอยใส่อะนะ
ครับ
ครับ
ก็เอื้อนนาคน้อยนาคน้อยมาทอนเงินให้แด่นี่มาทอนเงินให้เขาแด่นี่39บาทเงินทอนแล้วว่า
อื ม
พอลูกชายก็ได้ว่าบ่ทอนก็ได้ปู่เออบ่ทอนก็ดีคือกันพ่อได้ทั้งสองขาว่าซั่นทั้งขึ้นทั้งล่องเราเลยว่าจังซี่ล่ะ
อืม โอ้
อืม
เราก็เลยว่าอันค่าค่าย72เงินทอน39ว่าซั่น
ครับครับ
โอ
แต่ที่จริงมันก็
ค่าย
้
บ่แม่นล่ะ39อะนะ
ครับผม
ครับโอ
แม่นบ่ล่ะเงิน
้
แม่นแม่น
100 หักออก 72จังซี่
ครับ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  มันก็บ่ได้
มันบ่แม่น 39ก็จะ
บ่แม่นดอก
แต่ว่าปู่ก็ว่า
ครับ
<laughs> เพิ่นให้
39 มาทอนให้
อืม
ครับครับ
จัก39เด้ว่าซั่นเขาเลยบ่เอา
ครับครับครับ
ครับ
เออบ่เอาพอดีล่ะพ่อก็ได้ทั้งสองตัวทั้งขึ้นทั้งล่องแล้วเลย
อืม
<laughs> นี่ล่ะเป็นปัญ
ได้ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ติ
เออเออเว้าเป็นปัญหาคือเก่าอะเล่าอะล่ะ
เออนั่นๆๆๆๆ
<laughs> ครับ
แต่ว่าก็บ่หนีตัวเก่าดอก
ครับ
ก็วนๆเวียนๆอยู่หั่นล่ะพญานาคเจ็ดเศียรสองตัว
ครับ
สององค์แล้วว่า
ครับผมโอ้แต่เข้าค่าย72คือเก่านี่ติเนาะแม่เนาะ
เออแล้วก็เว้าไปจังซั่นล่ะแล้วก็เว้าแต่ความเก่าเราอยู่หั่น
72 เก่าครับ
แล้วว่าเป็นปัญหานี่คือ272คือ727คือ272นี่เนาะแม่เนาะ
สองสอง
272แล้วว่า
อืม
272ครับ
รอบแอวพ่อ
รอบแอล
272พุ่นน่ะ
อืม
ครับ
แล้วว่าซี่
รอบแอว 272
ครับ
เขาจะว่าสิตัดผ้าสลุงไม้ให้อั่นสิว่าสิวัดหุ่นไปอันวัดจังได๋ว่าซั่น อันของพ่อ272พุ่นน่ะรอบแอวว่าซั่นระวังซี่
ครับ อืม
ยายสมพรเลยมาเฮ็ดหยอกนะมากอดใส่เบิ่งใส่เบิ่งถามเบิ่งดู
ครับ
กาเบิ่งดูสิกาเท่าใดอะนะ
ครับ อืม
ครับ
วัดรอบแอวว่าซั่น272เราก็เลยว่าจังซี่ล่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยมาตรงกับอันลูกชายเอาอันเสื้อมาให้เราอันสวดให้
โอเค
แล้วว่าคันสิสวดบ่ใส่ค่ายมันบ่ขลังเด้แล้วเอามาค่ายมาใส่แหมเราเลยว่า
อืม
เอาค่าย72บาทเด้อ
ได้72
เขาใส่ใบร้อยให้เขาบัดนี้สิทอนให้เด้บัดนี้ทอน39
ครับ
มัน 39
บาท
ครับ
ครับ ครับครับ
เขาเลยว่าบ่เอาดอกเออบ่เอาก็ดีคือกันล่ะเพราะว่าสิได้ทั้งขึ้นทั้งล่องแล้วเลยว่า
โอ
อื้ ม
ได้ที่
ได้ทั้งค่าค่ายได้ทั้งอันเงินทอนแล้วว่า
ครับผม
ครับผม
ก็นี่ล่ะ
ครับเอาแล้ววันนี้
ก็
ว่าที่ รบกวนถามแม่ว่า
ค่ะ
สาเหตุที่แม่สมพรมา มื้ออื่นนี่สิเรามาเฮ็ดพิธีหยังคือเราคือได้เดินทางมา
โอ้โอ้คือแม่สมพรมานี่คือเราว่าอยู่นี่มันยากมาซอยงานเพิ่นมาแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ อืม ครับผม
ค่ะมาเพิ่นก็มาแต่งกับข้าวกับน้ำให้ปู่จังซี่นะมันแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพวก
ครับ
ลูกหลานมาจังซี่ล่ะก็เฮ็ดข้าวให้เพิ่นกินเนาะแนวอยู่ได้กินนี่ล่ะว่ามันอยู่มันยากก็สิมาซอยว่าซั่นว่า
ครับ อืม
หาแม่หอมเราเมียเราบ่มีเวลาซั่นเราก็เลยมานอนอยู่นี่
โอ
ค่ะ
้ ม
คือเฮ็ดพิธีคือบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าช่วงนี้เนาะมันก็บ่ได้จัด
ครับ
ว่าสิจัดวันที่30ก็บ่ได้จัดจังซี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ ว่าสิรำบวงสรวงหั้นนะมันก็คือว่าล่ะเนาะโรคโควิดช่วงนี้ก็เลยได้งดซะก่อนจังซี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับผม อืม ครับผม
ก็มีทยอยมาขอรอแค่แลนี่ละ
ครับ
ผู้ลางคนก็อยากมาคุยกับปู่เนาะ
ครับ
เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเพิ่นก็อยากร่วมถวายสร้างนำจังซี่ล่ะค่ะนี่ล่ะก็เลยบ่ได้จัดการจัดงาน
ครับผม ครับ
ย้านมันยากหั้นนะ เราก็เลยมาซอยงานแม่สมพรน่ะมันบ่มีผู้ใดแล้วก็เลยมาซอย
ครับ ครับ
นั่นล่ะเรามาแต่มื้อวานนี่ล่ะ
โอ้
มานอนได้คืนนึงล่ะมื้ออื่นก็ย่างแล้วก็มีแต่ว่าเอาต้นเงินไปถวายวัดเท่านั้นล่ะค่ะ
ครับผมมือเนาะ
ค่ะมื้ออื่น
เรียนครับ
โอ้
คือเอาต้นเงินไปถวายวัด
พอดีอยู่โซนทั้งพุ่นก็สิได้แวะไปสิไปจักโมงล่ะแม่
ไป ไปแป๊บไปจ้ะ
ประมาณแต่เช้าอยู่ค่ะ2-3 โมงนี่แหละคิดว่า
ครับครับเออพอดี
อืม
ประมาณนี้ล่ะ
พอดีครับเนาะ
2-3 โมงเนาะประมาณจัก 2 โมง3 โมง
ค่ะหาแขกเพิ่นอยากมากราบมาไหว้ปู่หาแขกเพิ่นอยากมากราบมาไหว้ปู่
ครับครับครับ
ครับ
ก็อาจสิไปแต่เช้า
สิได้ฟ้าวกลับมาเนาะ
ค่ะไปถวายของปู่หมานนั่นล่ะ
ครับ อืม
ครับ
วัดปู่เททองก็ถวายแล้วต้นหนึ่งแล้วก็วัดอันโนนจำปาก็ถวายต้น
ครับ
ครับ
หนึ่งอันนี้ก็สิไปถวายอันวัดโพชัยบ้านเตาไห
ครับ ครับ
ค่ะ
ผู้ใช้เต่าไห้ครับผม
วัดโพที่ชัยคือวัดโพชัยบ้านเตาไห
โพ
ครับผม
นี่ล่ะ
มีวัดในบ้านน่ะเนาะวัดในบ้านอืมครับ
ค่ะวัดในบ้านนั่นล่ะวัดในบ้านของปู่หมานนี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะมื้ออื่นจะสิได้ไป
อ่าฮะ ครับ
ถวายเพิ่น ก็น้ำใจจาก FC นั่นล่ะเพิ่นอยากร่วมสร้างนำเนาะก็มา
ครับ
ถวายเขาวัดก็ได้บุญคือกันล่ะปู่ว่าเฮาเฮ็ด
ครับ
ว่าถวายอันนาคก็คือแล้วหั้นนะ
ครับ
ปู่ว่างบได้อยู่ได้แล้วล่ะส่วนที่เหลือคนมากินมาทานนำเฮาก็บูรณะไปนำวัดนำว่านำหม้องใดเพิ่นเดือดร้อนเพิ่นจำเป็นเนาะก็ไปซอยเพิ่น
ครับผม อืมครับ
เพิ่นเทพื้นเทคานบ่ทันแล้วจังซี่ล่ะหม้องละเล็กละน้อยนั่นล่ะ
ครับครับครับ
ครับ
ถวายกันไป
อืม
ร่วมกันไป ค่ะ
เอาให้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันเนาะ
ค่ะ
แม่หอม
จ้าแม่นอยู่
ว่าเพิ่นว่า FC เพิ่นก็ นั่นอยู่ดอกเพิ่นโทรมาผมก็ให้
ค่ะ
เบอร์แม่หอม
ครับ
<coughs> มาให้เขาเจ้า
ค่ะเพิ่นก็
โทรมาเพียงพี่โลดสะดวกค่อยสะดวกเพิ่นบ่สะดวกขึ้นหมายเลขบัญชี
แม่นเพิ่นก็โทรมาหลายอยู่ดอกบางเทื่อบางที่บ่แม่นว่าบ่รับเด้
ครับ
คือสายมันบ่ว่างจักเทื่อ
ครับผม
แม่นครับ
ไฟมันซ่อน
ลูกชายก็ได้รับให้ค่ะสายซ้อนกันจังซี่ส่วนผู้หนึงสิคุยแล้วก็สี่คนผ่านไป
แม่น แม่น
ครับ
ครับ
ก็มารับสายที่หาซะสายที่หาเฮารับไปก็สามคนสี่คนผู้ละคนก็
แม่น
เออ
เว้าโดน
เออ
เว้าความฝันให้ฟังลูกชายว่า <laughs> ส่วนสิตีความฝันแล้วแม่เอ้ยว่าซั่นมันก็บ่ได้รับเพิ่นแล้วว่าซั่นว่านี่ล่ะ
ครับเออ เออ นั่นล่ะมันบ่ทันเนาะแม่เนาะ
ค่ะบางเทื่อบางที่ก็
ทันแล้วครับ
ครับเป็นซั่น
ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะมันก็จำเป็นคือว่าล่ะ
ครับ
แม่ครูก็ห่างเทื่อคนมาร่วมถวายจังซี่ล่ะก็บ่ได้
ครับ
ครับผม
รับสายเนาะ
ครับที่
ครับ
ก็ ให้โทรไปเบื่อคือเก่านั่นล่ะแต่ว่าลูกชายเป็นผู้รับจังซี่เขาก็อาจสิรับบ่ทันจังซี่
ครับ ครับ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 อืม
อันเธอว่าสิฝากอยู่ดอกเพิ่นฝากอันนั้นอันนี้มานี่ได้รับหมดแล้ว
อืม โอ้บ่
ค่ะเพิ่นฝากแมสฝากอันแล้วก็ไม้ถูผ้าจังซี่นะเป็นขนม
ครับผม
ครับ
อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะที่
ครับ
FC เพิ่นร่วมฝากมาถึงปลาร้าน้ำปลาร้าหมู่นั่นล่ะได้หมดแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ได้หมดเพิ่นส่งมานั่นนะ มีหยังแด่บุญหลายอย่างอยู่
อืม
<chuckles>
<laughs> เพิ่นส่งมา
ผู้ส่งเขาเจ้าก็ส่งมาเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะเพิ่นส่งมาซอยงานนำมันล่ะ
อืม
สิเป็นปลาร้าเป็นขนมปี๊บเพิ่นเฮ็ดขนมอัน ฝากไปเด้อแม่เด้อร่วมบุญนำแดงสินะก็ไปถวายวัดนำ
ครับผม ครับ
ผู้ลางคนก็ถวายเป็นน้ำจังซี่ล่ะค่ะมาเพิ่นก็ถวายเป็นน้ำเฮาก็แบ่งไปทำบุญนำเอาไปวัดนำไว้คนกินนำคนไปคนมาจังซี่ล่ะค่ะ
ครับ อืม แล้ววันนี้แม่พรเราสิหยิบลอตเตอรี่ไปแม่
เพราะเพิ่นแม่พรเนาะตามสังเกตแล้ว ก็หยิบกับตัวปู่ว่านั่นล่ะปู่เพราะว่าปู่เราทวงแต่72 หลาย
อืม
แล้วก็ได้หยิบ 72 27นี่
เพิ่ นหยิบ72หลายกว่าหมู่
แต่ว่างวดนี้เราสิบ่ซื้อหลายแล้วว่า
โอ้ครับ
อืม
เพราะว่าเราว่าหันเราได้หลายเนาะเราได้ถวายรถถวายลาเราก็เลยคิดว่า
ครับครับ ครับ แม่นๆๆๆๆครับ
งวดว่าหันก่อนๆเสียจวนได้เราบ่ได้จังซี่นะ
ครับ ครับ
<chuckles>
งวดเราได้แล้วว่าสิปล่อยให้เสียจวนซะ
อา
อ
ก่อนว่าซั่น
บางทีเออสลับกันว่าติ
ืม
นั่นล่ะเราเรียกว่าแม่สมพรสิบ่ทุ่มหลายจังซี่
<chuckles>
ครับผม
นะเราสิซื้อพอได้ฟังเราว่า
ครับผม
พอได้ฟังเราอย่างบ่ถือก็สิ4-5แสนเนี่ยล่ะ
อืม ครับผม
อืม
แต่เพราะว่าเพิ่นถือหลักล้านเนาะเพิ่นเล่นหนักคือว่าล่ะ
ครับผม เพิ่นเรียนหนักคือว่า
งวดนี้เราเลยอ่อนลงแล้วว่าอีหยังก็ได้ให้ปู่แล้วล่ะ
โอ้ดีครับดีๆๆๆ
ครับ
อีหยังก็แก้ปัญหาได้แล้วเรา
ครับ
ครับ
ว่าของเราก็ได้แก้ปัญหาแล้วก็ รถก็ได้ถวายปู่แล้วแล้วว่าเบาใจแล้วบัดเนี้ยก็มีแต่ว่าโศกหมานงวดสิมานี่ก็อยากเฮ็ดอัน
ครับ
หอให้ปู่อัน อีหยังก็อยู่ปู่คำตาน่ะ
ครับ
วัดโนนจำปาน่ะ
ครับผม
โอ้
นั่นล่ะสิเฮ็ดให้หอให้ปู่โสม แล้วก็สิเฮ็ดรูปปั้นหุ่นให้เพิ่นน่ะนะกับย่า
ครับผม
ก็บ่ใหญ่ดอกแล้วว่าให้โชคให้หมานซะก่อนเด้อปู่คันอยากได้แล้วว่า
ครับ
อยากได้ก็สิเทิง FC เพิ่นก็สิร่วมนำหั่นล่ะ
ครับ
แม่สมพรเราว่าก็เบิ่งกันว่าซั่นเบิ่งงบก่อน คันใดก็สิเฮ็ดให้เพิ่นดิโตนปู่ว่าซั่นว่า
ครับผม
ปู่เฒ่าแล้วซักไม้กันเฒ่าเนาะ <laughs> เพิ่นก็อยากได้หม้องอยู่
ครับ
เออ นั่นล่ะแล้วก็ว่าได้ร่วมกันเด้อว่าซั่นเราว่า
ครับ
ผู้ใดอยากร่วมบุญนำก็ไปเฮ็ดให้เพิ่นว่าซั่น
ครับ
อันวัดโนนจำปาเพิ่นก็เท อันนั้นแล้วล่ะบัดนี้
เท่แล้วบ่แม่
ค่าฝนตก
อืม
บัดนี้ค่าฝนตกเพิ่นสิสร้างอันเอียงก็เขาเอิ้นซีแพคแม่นบ่
ครับผม
อืม
นั่นล่ะปู่คำตาแล้วก็เว้าแม่หอมนี่เด้อบิลใส่ใจแล้วส่งมาให้เบิ่งพร้อมแล้วว่ายอดเท่านี้เท่านี้เด้อ29,090
ครับผม
บาทแล้วเราส่งมา
ครับผม อืม
แล้วเราก็ว่าว่างอันนั้นหมดแล้วล่ะเพียงแต่ว่า มันฝนตกแล้วว่า
ครับ
มันฝนตกก็เรียกพัดมือไปซะก่อนแต่ว่าจ่ายเงินเขาเรียบร้อยแล้วล่ะว่าซั่นว่าแล้วก็เฮ็ดอีหลีนั่นล่ะปู่คำตาก็ได้แล้วเฮ็ดแล้วสร้างอีหลี
ครับ
ก็เลยว่าสิทยอยซอยเด้อปู่เอ้ยอันใดขาดเขินก็ได้ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
แนววัดเพิ่นก็กันดารมันอยู่ไกลบ้านเนาะ
ครับ
ก็ได้ไปซอยเพิ่นนั่นล่ะค่ะ หาจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
ช่อง YouTube ทุกๆช่องเนาะค่ะที่ได้นำปัจจัยมาร่วมถวายแล้วก็เป็นสะพานบุญให้
ครับผม
FC สุผู้สุคนก็ขออวยพรเนาะค่ะขออวยพรให้ FC พร้อมทั้งแอดมินเนาะค่ะให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุผู้สุคนให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อสาธุค่ะ
สาธุ